สามสหายครับ <laughs> สามหนุ่ม <laughs>
โอ้ ไงเป็นไงพี่น้องเอ้ย
อยากจะดูหน้างานของเฮียต๋องครับวันนี้ หน้างานเฮียต๋อง <laughs> เออนะเฮ้ย เมื่อกี้ดูหน้างานของเฮียมังกรครับ นี่มาดูหน้างานของเฮียต๋อง อันนี้ลอกนาใช่ไหมนี่
ใช่แล้วเอาทรายออก
โอ้
จะยาวอยู่
เจองานลอกหน้า สบายสบายเลย
พูดแล้วไม่รู้จะพูดยังไง
โอ้
บางคนพูดน้ำไหลไฟดับ
โอ้ ดูซานลอกนาครับวันนี้ เมื่อกี้เราไปดูบุ้งกี 1.2 คิวนะครับ อันนี้ 1.1 คิวนะครับ ดูซาน 1.1 คิว โอ้ เสียต้องเล่า เราว่าไปดูรถผมหน่อย ไม่เยี่ยมไหมนั่น ดูแลดีครับ เฮียต๋องนี่ดูแลรถดีครับ โอ้ คนขับที่จะมาขับ กับแกนะครับ ก็ต้อง ดูแลดีเหมือนกับเท่าแก่ครับ <laughs> เช็ดสะอาดมาเยี่ยมองเลย อันว่ารถขุดรถแมคโครทุกวันนี้ครับผม ที่เป็นรุ่นปีใหม่ๆนะครับรุ่นปีใหม่ๆออกมานี่ครับ ความเร็วความช้าความอะไรครับผมก็ไม่แตกต่างกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเนาะ ทุกวันนี้เขาก็แข่งขันในเรื่องของความประหยัดน้ำมันแล้วก็ความเร็วครับของการทำงานนะครับ แบรนด์ไหนยี่ห้อไหนที่ ทำงานได้เร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ใช้เวลา ทำงานได้เยอะ ต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ได้น้ำมัน ที่ค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะครับก็ได้ รับความนิยมนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ เรียกว่าเป็นแบรนด์ โกเบโก้นะครับเนาะ ทุกวันนี้ก็ มันก็สูสีกันหมดแล้วแหละครับ ทุกแบรนด์แหละ โอ้ มือปืนไทยมาครับให้มือเนี่ย
มันในมือจริง
มือจริงเหรอ เฮียตองเนี่ยเล่าเคร่งครัดได้เรื่องคนขับหน่อยครับ
ไม่พอใจกูไล่ออกหมดเนี่ย
<laughs> ไม่พอใจไล่ออกเลยเฮียตองเนี่ยไม่ธรรมดาครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอามาชิดพี่เลยป่ะ
นี่แต่ขึ้นสุดนู่นเลย
เอาคือว่าเขามาขนาด
ตกใจป่ะ
วิ่งผ่านป่ะ
ตกใจเห็นรถ
โอ้ยตายแล้ว เห็นรถมาจอดหลายคันเลยตกใจด้วยเนี่ย
แม่นเลย
เห็นปาจิโร่มาจอดด้วย
สัญชาตญาณรถสิบล้อร่วมเป็นอย่างนี้แหละ
ของเฮียต๋องไม่มีดินเลยนะครับ
ทำชั่วโมงกัน
ของเฮียต๋องไม่มีดินเลยนะตรงเฟรมเนี่ย
เหมาเหมือนกัน
ดูครับ
เฉพาะเกลือนะ
ไม่ให้มีดินเลยตรงเฟรมนะ โอ้ย
เยี่ยมตลอด
เยี่ยมตลอดเลย
สารถจัด คนขับด้วย
เยี่ยมเลย
รถสามมันขับแทรก
จระบีไม่มีให้เลอะเลยครับ เช็ดออกซุมือ
ไปลงท่าบ่อเลยลง
มันแต่บ่ได้เลย
<laughs>
เอารถไปลง
แต่ละคันขึ้นมาแม่งสภาพดูไม่ได้เลย
บ่ได้เงินพ่อบ่ได้เงิน
เบอร์สอง
จระบีใช้เบอร์2ใช่ไหม
ก็มันเลอะ
ของผมกับเบอร์2คือกันเนี่ยเหรอ
ไม่เลอะ
ก็ใช้แต่เบอร์นี้แหละเบอร์2ถ้าเป็นนาร่อนผมใช้เบอร์3
แล้วบอกลูกลัง
ทีนี้ตักลูกลัง ลูกลังอยู่ไหนทีนี้ เดินไป ทีนี้ก็จะเดินไปขุด ลูกลังต่อเลยครับ
ฟังเดินข้างหน้าเลย ตามนั่นสียาวครับ
ย้ายบ่อแบบเดินไปเลยครับ
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ โอ้โห
ไม่ต้องใช้รถ
รุ่นนี้ใหญ่จริงครับใหญ่ครับพี่น้อง
<laughs>
ต้องย้ายครับเดินยาวเลยครับ
ยางเลย
71 72ย่อมาจากอะไรครับเสีย
89ไง
89
ฮะ มันคืออะไร
อ๋อ บวกกันแล้วไม่ได้8 กับ 9
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ที่มาครับ
โอ้โห
แต่ว่ารอครับ
เอาแล้ว
เราสังเกตดูตรง ซองล้อนำ มันจะได้อัดจระบียืดออกไปเรื่อยๆ ถ้าโซ่เริ่มสึกแล้วนะ จะเริ่มยืดออกไปเรื่อยยืดออกไปเรื่อย เดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดิน โอ้โห
ขับรถไปยัง
ฮะ
รถบอก
ขับมาเลย
ไม่ไกลเลยไม่อยู่
เป็นบ่อที่เอาไปถมตรงหน้าไหมที่ผมมาถ่ายวันนั้นน่ะ
อันนั้นเป็นสระลึกนู้น น้ำจะไหลมาอยู่นี่
นี่เป็นบ่อลูกรังครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เจ้า FN 527 คันนี้ครับไปย้ายเจ้าซานี่ของเรานะครับผม ไปส่งถึงที่นะครับ ใช้บริการเฮียต๋องนะครับ
แต่ตังไม่ขับเองอะวันนี้
แต่ลงเนี่ย ร้อนร้อน
เจอกันอีกแล้วคันหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่เนี่ย
ย้อนแสงเลยนะ พระอาทิตย์มันตก
ไปแก้ซ่านี่เมื่อวานหนักซ้ำกันปะ
อันนี้หนักกว่า
ฮะ
อันนี้หนักกว่า
นี่หนักกว่า อ๋อ
ไปทำไฟมาหมดข้างนอกกลับเอา
อืม
ดีใจที่สัมผัส
ฮู้ฮู้เสียงหอนๆครับ เบิ่งลูกล่างคนก่อนงามบ่ บุงกี้ หน้ามันนี่กว้างกว่าของเสียด้วยเนี่ย
ครับ
เห็นปะ
กว้างกว่าของผมเนี่ยมันลึกกว่า
นะ ของเสียลึกกว่า
ตัวนี้ก็จะใช่ตะหลิว ครบแก้วเลย
ใหญ่บึกบึนไม่เกรงใจใคร <laughs> เอาเฉพาะลูกลังครับข้างล่างนะครับ ใส่ยักตัก ฮะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ มาเยี่ยมชมบ่อเฮียต๋องครับ